สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของวันที่แปดเดือนสี่เนาะจ้าวันเสาร์ มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่เจ็ดจ้าวันที่เจ็ดวันศุกร์เนาะจ้า หน่วยเฉพาะกิจเด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับสามพ้นจะบนออกหกสามหนึ่ง สามหนึ่งจับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหเด่นสามวิ่งรูดสามของเฮามาเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดตรงๆสามหนึ่งเด่นหกวิ่งรูดหกนี่ก็มาคือกันเนาะมาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจ สองตัวล่าง รูดไปเนาะจ้าสองเก้าสำหรับหน่วยพิเศษ สี่กับเก้าวิ่งรูดพ้นจ้าเก้าห้าสี่ห้าสี่จับคู่เข้าไปที่สี่ห้าเด้อจ้าหน่วยพิเศษบนจ้าโอ้โหจับสามตัวบนได้เลยเนาะ มาแบบสามตัวเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮามาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้า สี่ ห้าสี่ก็มีสี่ห้าเนาะจ้าจับสามตัวบนได้เลยเนาะจ้าโอ้โหมาแบบเต็มเต็มสามตัวกันเลยเนาะ เด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮามาจ้ะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้านี่มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับหน่วยพิเศษนี่มาสามตัวบนแบบนี้สองวันแล้วเนาะจ้ะวันที่หกนี่ก็มาแบบนี้อีกเนาะสำหรับเมื่อวานเนาะจ้ะวันวันที่หกเนาะ สำหรับหน่วยพิเศษสองตัวล่างศูนย์หารูดไปเนาะจะมีศูนย์สี่มาศูนย์หาหืมแต้มเดียว สำหรับหน่วยปกติจ้ะ สามกับหาวิ่งรูดพ้นจะเจ็ดสามหก สามหกนี่จับคู่เข้ากันไปตรงๆเด้อจ้าหน่วยปกติเด้อจ้าสามหกตรงๆจ้าบนจ้าเด่นสามวิ่งรูดสามก็เฮามาจ้าล่างสองสี่รูดไปเนาะ สามสี่มาสองสี่เสียแต้มเดียวอีกสำหรับหน่วย วี ไอ พี ของเฮารูดไปจ้า ผลสรุปฮานอยมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามฮานอยกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าเดี๋ยวตามต่อกันของวันที่แปดกันเลยเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าคำเตือนจากคำเตือน แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจแนวทางอาจสิมีข่าวบ้างรูดปากปะปนกันไปเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้อยู่ที่ศูนย์ กับ ห้า อ่ามื้อนี้คำนวณได้เลขชนเนาะ ศูนย์ศูนย์กับห้าห้าจะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เด่นห้าวิ่งรูดห้ามี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หาศูนย์ศูนย์หามีแล้วเนาะจะหาสาม สำหรับน้อยพิเศษจากเก้ากับห้า หาชนจ้า เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ เด่นห้าวิ่งรูดห้าพิเศษมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์จ้า สำหรับน้อยปกติส้นจ้าศูนย์ศูนย์ห้าห้า สายเบิ้ลลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าแต่ว่า เมื่อวานนี้วันที่เจ็ดนี่เบิ้ลบ่มาเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าสำหรับสายเบิ้ลของเฮาเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลคือกันเบิ้ลไว้รูดเบิ้ลไว้ได้เนาะจ้าถ้าบ่มักเบิ้ลบ่ชอบเบิ้ลปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลจ้าศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สำหรับฮานอยของวันที่เจ็ดก็ถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอยู่เนาะจ้า สองหน่วย พิเศษกับหน่วยปกติเนาะจ้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าสี่ ห้าสาม เด่น วี พี อยู่ที่ศูนย์อ่ะศูนย์ส้นจ้าแล้วก็เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น วี ไอ พี เน้นอยู่ที่เจ็ดสอง เจ็ด เจ็ดสองกับ เจ็ดแปดละกันเนาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ศูนย์สองกับศูนย์สี่ ห้าแปด ห้าเก้าหน่วยพิเศษ เก้าสาม เก้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อันนี้คือฮานอยของวันที่แปดมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี่เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าคำแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันเนาะจ้าบ่สิเป็นลาวพัฒนาฮานอยนี่เค ห้างเสงเนาะจ้าแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้าสำหรับแนวทางห้างเสงนี่วันจันทร์วันที่สิบนี่หุ้นปิดไปเนาะก็เจอกันอีกที่ ผลของแนวทางของวันที่สิบเอ็ดเนาะจ้ะสำหรับหุ้นห้างเสงเนาะจ้ะก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนจากเวลาที่แอดจอยลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า